ตี้สามสองโกนะครับวันนี้ได้มีโอกาสเจอเข็มขัดนากเส้นเล็กซื้อมานะครับน่าจะอยู่แค่ประมาณสักร้อยกรัมประมาณนี้มาจากประเทศลาวเป็นคน ประเทศลาวเลยสวยด้วยสวยทั้งเข็มขัดสวยทั้งเจ้าของเลยนะครับ เส้นนี้น้องแจ้งประวัติว่าเป็นไงนะได้มายังไงนะครับเป็นของ
เป็นของคุณอา
ครอบครัว
ใช่ค่ะเป็นของคุณน้า
ครับอ่า ใช้เวลาเช็คจุดละสี่สิบห้าวินาทีเดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์ทองนะครับจะขึ้นมาตรงเองแต่มาว่าตอนมาจะได้เท่าไหร่
เอาคือเอาตรงๆว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าเมื่อกี้ถามราคาคร่าวๆบอกว่าหกหลักโอเค
ทุนเท่าไหร่ครับยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โล่งใจละ
อันนี้คือที่หัวเข็มขัด โอ้เป็นเส้นเล็กที่เจอแล้วก็เปอร์เซ็นต์ต่ำด้วย เป็นจุดที่สอง ยี่สิบเก้าเหมือนกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอ่ะอีกจุดหนึ่ง ยี่สิบเก้าเหมือนกันทุกจุดเลยแปลว่าเขาอยู่ที่ตรงนี้แหละ
เข็มขัดนาคเส้นนี้นะฮะ ตอกสี่สิบนะฮะกำกับด้วยร้อยนะฮะการที่เข็มขัดนาคหนึ่งเส้นตอกสี่สิบนะฮะมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์เท่าที่เจอได้นะก็ตั้งแต่สามสิบส่วนใหญ่จะสามสิบสามขึ้นไปถึงสี่สิบเลย แล้วก็ถ้าอยู่สามสิบเก้าถึงสี่สิบเนี่ยค่อนข้างเจอน้อยร้อยเส้นก็จะเจอไม่เกินสิบเส้นส่วนนี้ฮะตอกสี่สิบแต่มีเปอร์เซ็นต์ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะบอกว่าเป็นรูปของตามงกุฎ ตามงกุฎเนี่ยคงเป็นของเส้งเฮงหลีนะฮะแต่ตัวตอกตรงนี้ไม่ใช่ของเส้งเฮงหลีทำให้เหมือนเป็นตามงกุฎที่เป็นที่นิยมกันสมัยก่อนเรียกแสดงว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นกรณีที่ทำเทียบทำเลียนแบบแบรนด์ดังแล้วกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขายได้เดี๋ยวเรามาเคาะราคากันที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าก็เอา ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับคูณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับบาทละ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยคูณด้วยหรือเอาไปหารด้วย สิบห้าจุดสองสี่สี่ จะตกอยู่ที่กรัมละ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะฮะราคาเข็มขัดนาคเนี่ยก็จะขึ้นอยู่สองปัจจัยนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สองราคาทองอีกอย่างหนึ่งมาลุ้นกันที่น้ำหนักนะฮะหนึ่งร้อยหกกรัม หนึ่งร้อยหกจุดสี่เก้า เอาตามนี้เลย เราซื้อเข็มขัดนาคกันแบบนี้นะฮะคือเปิดผิวเช็คเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องหลอมนะเก้าเจ็ดแปดราคาเส้นนี้นะฮะไม่มากไม่น้อยเล็กๆน้อยๆนะฮะเข้าไปที่ หนึ่งแสนสี่พัน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เพราะน้องดีใจผมผมรู้สึกยังยังแอบแบบแอบผิดหวังแทนที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะแต่
เพราะตอนแรกอะประเมินให้น้องอะสามห้าแล้วที่กดสามห้า
เออยัง
ที่กดแสนนิดๆแต่ยังแสนอยู่นะ
เนี่ยเนี่ย ยังแอบผิดหวังนะแอบผิดหวังว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปหน่อยนะ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทเดี๋ยวคุณมากนะเดินทางมาจากที่ไหนลาว ประเทศลาวอู้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับไป